สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโด้เด็กดอยนะครับ วันนี้เนี่ย โด้จะมาอาขอขอบคุณพี่ไกลนะครับ ที่ส่งของเป็น ส่งของมาเป็นลังใหญ่เลยนะครับ เป็นกล่องใหญ่เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ ใจดีกับเรานะครับ แล้วก็ซึ่งเป็น เอฟ ซี ของผมนะครับ ซึ่งส่งของมาให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ ในกล่องลังนั้นก็จะมีทั้งส่ง พี่เขาก็ส่งมาให้คุณย่าแล้วก็ส่งมาให้ทางผมด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่า ในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็น่าจะมีหลายอย่างเลยนะครับ อยู่ในกล่องลังนี้
Aku kok kok.
โอ้เป็นนี่ แหล่ง นี่ให้แม่เปิดเลยนะครับ <laughs> ให้แม่กับให้น้องสาวคนเล็กนะครับ เปิดกล่องดูนะครับ ในลังนี้ก็ไม่ทราบว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้แม่กับน้องก็เปิดแล้วนะครับ
เนี่ยเนี่ย
ระวังมีหน้า
เออ
อ๋อเปิดมาแล้วครับ มีขนมด้วยนะครับ
ได้เลยมาพูดได้
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับขนมแล้วก็สำหรับ
โอเบล
อืม มีขนมแล้วก็มีหมอนนะครับ ก็เป็นผ้าห่มนะครับ
อุ้ยขนมมีขนมอีกแล้ว
ก็ขอบคุณมากนะครับ
ได้เลยว่าที่แบบนี้แบบนี้
อ๋อมีผ้าถุงด้วยนะครับ ผ้าถุงนี้น่าจะเป็นอ่าส่งให้คุณย่านะครับย่าของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผ้าถุงนี้ไปให้ย่านะครับ
ค่ะ
แต่ก็บอกเสื้อกันหนาวมีสอง
อันนี้จะเป็นอันนี้ผ้าห่มนะครับ
นี่นี่ ผ้าห่ม ค่ะ
เสื้อกันหนาว
ยันเลย
แล้วก็ มีมาม่าด้วยนะครับ
เริ่มแล้วถูก
มีผ้าขนหนู
ก็มี ไมโลนะครับ มีไมโลแล้วก็ มีกาแฟ มีกาแฟแล้วก็มีพวกสบู่ยาสีฟันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่มาม่า
โอ้ยมาก
ก็มีผ้าห่มมีขนมด้วยนะครับ
เป็นหนู แต่ดีนะ
<laughs>
เอาเลย
อืม
โมเดลพ่อเนี่ย มีที่
ข้างล่างนี่มีเสื้อด้วยนะครับ เสื้อนี่น่าจะเป็นอ่าพี่เขาน่าจะฝากให้ย่านะครับ เพราะว่าย่าอยู่
จะครับ
ที่นู่นนะครับ ส่วนอ่า ส่วนผ้าถุงกับ เสื้อนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนเอาไปให้ย่านะครับ พี่เขาน่าจะส่งมาให้ย่านะครับ เห็นบอกว่าจะส่งอ่า เสื้อแล้วก็ เสื้อบูนะบูนั่งเนี่ยครับบูนอนนะครับ แล้วก็ อ่าผ้าถุงนะครับที่ส่งมาให้ย่านะครับ ขอบคุณพี่ไกลมากๆเลยนะครับสำหรับอ่าของที่ส่งมาให้เรานะครับ ก็ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ อ่าก็ขอให้พระเจ้าอวยพรนะครับ ในหน้าที่การงานแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้อ่าประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้คืนเป็นร้อยๆพันๆเท่านะครับ ก็ ขอบคุณพี่ไกลมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ไกลมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับผม